นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card กันบ้างนะคะ แต่ว่าเราจะมีให้เพื่อนๆเลือกสองกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะก็คือไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าคือกองที่หนึ่ง ไพ่กองที่สองคือหนึ่งถ้วยนะคะ เพื่อนๆเลือกได้เลยในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ของเราในสายตาเขานะคะ เสน่ห์ของเราในสายตาเขาหรือเสน่ห์ของคุณในสายตาเขาอะนะคะ คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเลือกไม้เท้าหรือว่าจะเลือกถ้วยนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ความรักทั้งคู่เลยนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะสี่ไม้เท้า เสน่ห์ของคุณในสายตาเขานะคะคืออะไร ไพ่ใบแรกได้ Empress นะคะ ไพ่ใบที่สองได้สองไม้เท้านะคะ ไพ่ใบที่สามได้เก้า เก้าดาบนะคะ คิดคิดอยู่นะคะ จะจะพูดว่าอะไรนะคะอ่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่สี่นะคะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ ได้แปด ถ้วยนะคะ เสน่ห์ของคุณนะคะ ในสายตาของเขานะคะ เสน่ห์ของคุณในสายตาของเขาก็คือ คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี แล้วก็ดูแล ตัวเองได้ดี บางคนเป็นคนชอบสายกินนะคะ มีความสุขกับการกิน ชอบท่องเที่ยว ชอบผจญภัย ชอบการเดินทาง ชอบความตื่นเต้น แม้ว่าจะมีเรื่องเครียดนอนไม่หลับนะคะ แต่คุณจะปรับตัวได้ไวนะคะ แล้วก็ไม่ชอบการอยู่นิ่งกับที่อะไรที่ทำให้คุณเครียด อะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณพร้อมที่จะเดินออกจากเรื่องนั้น ไม่รับความ toxic ไม่ค่อยอยากดราม่ากับใคร แล้วก็ไม่ค่อยยุ่งเรื่องของใครนะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีนะคะ support คนอื่นได้ดี แต่คนคนนั้นต้องไม่ทำให้คุณเครียดจนเกินไปนะ คุณรู้จักนะคะ ควบคุมนะคะ หรือปรับสมดุลในชีวิตค่อนข้างที่จะดี เป็นคนที่คิดถึงตัวเองแล้วก็คิดถึงคนอื่นนะคะ มีความเมตตา แต่ก็ไม่ทำให้ตัวเองทุกข์มากเกินไป เพราะว่าคุณไม่ชอบแบกเรื่องราวความทุกข์นะคะ พอทุกข์ปุ๊บคุณจะปล่อยวางเรื่องนั้นทันทีนะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่รักครอบครัว มีความอบอุ่น เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูก เหมาะที่จะเป็นพ่อของลูก เหมาะ เหมาะที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ที่จะสร้างครอบครัวอยู่ร่วมกัน ถ้าอยู่กับคุณนะคะ เขาคิดว่าเขาจะมีความสุขมากๆ มีความสุขตลอดชีวิตเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของคุณนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ถ้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจสนับสนุนช่องนะคะ สมัครสมาชิกมี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครทาง YouTube และแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทาง ไลน์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหรือใครจะกดซับ เอ่อ Super Thanks เพื่อเป็นการ support ช่องก็ได้นะคะ มาดูซิว่าเขาชอบ เอ่อ เสน่ห์ของคุณในสายตาเขาคืออะไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดถ้วย หนึ่ง หนึ่งดาบ ควีนดาบ และ คิงเหรียญ เป็นคนที่ชอบการเดินทางหรือว่าเป็นคนชอบผจญภัย เป็นคนเด็ดขาดอยู่ในตัวเอง เป็นคนดุนะคะ แม้จะมีความดื้ออยู่ในตัวเอง แต่เป็นคนเด็ดขาด และค่อนข้างที่จะดุ และมีความนิ่งนะคะ มีความมั่นคง มั่นคงในเรื่องของการงาน หรือมั่นคงในเรื่องของชีวิต รวมถึงมั่นคงในความรู้สึก เวลาเลือกหรือตัดสินใจอะไรแล้วนะคะ มักจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วมักจะตัดสินใจไปในทิศทางนั้นนะคะ รวมถึงคุณเป็นคนที่มีชอบการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และชอบความตื่นเต้น ชอบความท้าทาย ชอบอ่านหนังสือ หรือชอบให้แค่ เอ่อ ข้อคิดต่างๆนะคะ รวมถึงเป็นคนที่ไม่กลัวต่ออุปสรรค พร้อมสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่เด็ดขาดโดยเฉพาะผู้หญิงนะ คุณเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง แล้วก็สู้ชีวิตมากๆคนหนึ่ง ไม่กลัวต่อการย่อท้ออุปสรรค ไม่กลัวต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ฝ่าฟันจนตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณเป็นคนที่เวลารักใครคุณรักจริงนะคะ แม้ว่าจะไม่ค่อยแสดงออกก็ตาม แต่คุณเลือกใครแล้วในหัวใจคุณจะมีแต่คนคนนั้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นความรักที่ดี พร้อมที่จะให้ความรักกับคนคนนั้นเต็มที่นะคะ แล้วไม่มองคนอื่น ไม่แคร์ ไม่ ไม่มองใครเลย ไม่ว่าใครจะเข้ามา เอ่อ มี option หรือมีการ take action กับคุณใดๆ คุณจะไม่สนใจ เพราะคุณรู้สึกว่าการที่คุณเลือกรักใครสักคน คนคนนั้นต้องดีกับความรู้สึกของคุณแล้ว ต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะคะ ไม่งั้นคุณไม่เลือกเขาเข้ามา หรือคุณจะไม่รักเขาเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เสน่ห์ในตัวคุณก็คือหัวใจที่เด็ดขาดของคุณนั่นแหละค่ะ เอ่อ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ก็ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังทุกคนค่ะ